แล้วถ้าเราอยากเริ่มใช้ชีวิตแบบคนที่เน้น longevity พี่ฝ้ายมีอะไรแนะนำไหมครับ
พี่คิดว่าเราต้องปรับองค์รวมทั้งหมดคือ 6 เสาหลัก
ครับ
บางคนอาจจะไม่เคยได้ยิน Lifestyle Medicine เพราะว่าภาษาที่เขาใช้กันคือเวชศาสตร์วิถีชีวิต คือสำหรับพี่เนี่ย คือวิถีชีวิตเป็นยา พี่ชอบใช้คำนี้มากกว่ามันดูเข้าถึง ตัวแรกเลยก็คือโภชนาการ ก็ต้องกินให้ครบกินให้ถึงอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมีเขาเรียกการกินที่ถูกต้องไม่กระตุ้นอินซูลินมากไปอย่างเงี้ยเสาที่2ก็คือออกกำลังกาย เวลาออกกำลังกายก็ต้องออกทุกจุด
อืม
เพราะออกกำลังกายมีทั้งเรื่องของ cardio ดูแลระบบกล้ามเนื้อใช่ไหมหัวใจ นั้นมันก็เป็นอีกหนึ่งระบบสำคัญ ต้องมี cardio ต้องมีเรื่องของแรงต้าน
อืม
ต้องมีเรื่องความยืดหยุ่นโยคะ หรือแม้กระทั่งการทรงตัวในผู้สูงอายุ ก็ต้องครบองค์รวม เสาที่3ก็เรื่องของการนอน หลายๆคนตกมาตายเรื่องการนอน ก็ต้องนอนให้ดีนอนให้มีคุณภาพ เสาที่4ก็เป็นเรื่องของการบริหารความเครียด อันเนี้ยก็ต้องบอกว่าเครียดต่อให้ไม่กินอะไรเลยนะ เครียดคอร์ติซอลจะทำลายทุกระบบเหมือนกัน
อืม
เสาที่5ก็จะเป็นเรื่องของการเรื่องของสารเสพติด แต่จริงๆมันไม่ใช่แค่สารเสพติด มันเป็นสารพิษ อย่างเช่น PM 2.5 มันก็จะมีสารพิษจากอาหารต่างๆด้วย แล้วก็เสาสุดท้ายก็คือเรื่องของสภาพแวดล้อม ตรงไหน toxic <laughs> หรือสภาพแวดล้อมที่เราอยู่แล้วมันเครียดอะไรเงี้ย หรือปฏิสัมพันธ์กับผู้คน
อืม
มีงานวิจัยเยอะมากที่เขาบอกว่าถ้าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี เราจะมีอายุยืนยาวมากกว่า
อืม
อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น6เสาหลัก คือถ้าจะแนะนำคือต้องพิจารณาอยู่ที่6เสาหลัก แต่ถ้าถามว่าเน้นอะไร เน้นโภชนาการ เน้นออกกำลังกาย เน้นการนอนและความเครียด 4เสานี้สำคัญมากๆค่ะ
อยากรู้ครับ longevity เนี่ยเราควรเริ่มแบบว่าตั้งแต่ช่วงอายุไหนที่ควรระวังหรือควรเริ่มเป็นพิเศษไหมครับ
จริงๆต้องบอกว่าคนเราเนี่ยเขาเรียกว่าโตเต็มที่หรือทุกระบบอะเต็มที่ที่อายุ
อืม
20 ค่ะ
20
อายุ 20 ดังนั้นตั้งแต่ 20 เป็นต้นไปทุกอย่างถอยลง
อืม
เหมือน 20 ถึง 30 คือช่วงใช้ จุดเขาเรียกจุดแม็กซิมัมของร่างกายอยู่ 20 แต่เคยเห็นไหมคะว่า 20 ถึง 25 บางคนใช้ชีวิตเต็มที่ กินเที่ยวเต็มที่ดื่ม
ก็คือมันยังอยู่ช่วงวัยรุ่นอยู่อา
ก็จะกลายเป็นเกิดโรคตั้งแต่บางคนเนี่ยพังตั้งแต่ 30 แหละ แต่ถ้าเกิดว่า 20 ถึง 30 ทุกคนดูแลดี เราก็อาจจะเริ่มไปเจ็บป่วยตอน 40 50 เพราะฉะนั้นจริงๆ ถ้าถามว่าเริ่มเมื่อไหร่ 20 คือร่างกายหยุดแล้วค่ะ หยุดการเติบโตทุกอย่าง เพราะฉะนั้นระบบถอยลงแล้วนะก็เรียกว่าก็ต้องเริ่มดูแลหลังช่วงวัยรุ่นเลยค่ะ
อืม แล้วถ้าตอนนี้ถ้าคนอายุช่วงสัก50-60อยากจะมาลองทำ longevity อย่างเงี้ยยังทันไหมครับ
ทันค่ะ สุขภาพเนี่ยไม่มีสาย
อืม
คือใช้คำว่าเริ่มวันนี้ เมื่อตระหนัก ทุกคนเนี่ยเริ่มได้หมดเลย แล้วเราก็จะสามารถชะลอได้ อย่างเช่นบางคนกลัวเรื่องของระบบสมอง เงี้ยสมองมีตั้งหลายส่วนแล้วก็ไปศึกษาเรื่องว่าทำยังไงลดการที่จะเนื้อสมองลดสมองเสื่อมป้องกันอัลไซเมอร์อย่างเงี้ยพวกนี้เราก็เรียกว่าดูแลได้ค่ะ
อืม ครับผมก็ยังไม่สายเกิน
กล้ามเนื้อ ก็ยังไม่สายคือต้องบอกว่ารู้ตัวเมื่อไหร่ตระหนักเมื่อไหร่เริ่มเลยมันอาจจะยืดไปได้สัก1 ปี 2 ปีก็ยังคุ้มมากๆสำหรับเรื่องสุขภาพ
อืม ก็คือผู้สูงอายุส่วนใหญ่เขาก็จะแบบไปตรวจแล้วเจอบางคนก็อาจจะเริ่มสักแป๊บแล้วหายไปอันนี้คือเราสามารถมีวิธีแก้คนที่เป็นประเภทนี้ได้ไหมครับ
เจอ ใช่ เยอะมากในวงการสุขภาพเนี่ยเจอเยอะมากเลยค่ะที่ผลเลือดยังไม่เป็นยังไม่เจอโรคและไม่ดูแลสุขภาพจริงๆต้องบอกว่าถ้าเจอเคยอ่านยกตัวอย่างเช่น
อืม
รู้จักคำว่าเบาหวานใช่ไหม
อ่าครับ
เบาหวานมาจากคำว่าอะไรรู้ไหม
อะไรครับ
เบาคือปัสสาวะ
อ่า
เมื่อก่อนเนี่ยคำไปถ่ายหนักถ่ายเบา <laughs> ถ้าเบาหวานแปลว่าเบาแล้วหวานคือมดขึ้น
อืม
แปลว่าเมื่อมดขึ้นแล้วสายไปแล้ว สายไปแล้วคือกินยาและมักจะหายากมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อปัสสาวะออกมาแล้วหวานและมดขึ้นคือสายเกินไปดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเมื่อไหร่เกิดโรคต้องบอกเลยว่าอันนั้นแสดงว่าไม่ดูแลสุขภาพมาก่อนนะคะก็คือถ้าอยากจะฝากทุกๆคนอย่างเช่นไฟสายป้องกันอยู่แล้ว
อ่าครับ อืม
บอกเลยค่ะว่าการที่เราทุกค่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะวัด body composition หรือวัดผลเลือดแล้วอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานให้ยังคงอยู่แบบนั้นตลอดไป อย่าให้เกินเลยเพราะถ้าเกินแป๊บปุ๊บจะโดนจ่ายยาและอันนั้นแสดงว่าเริ่มสายไปแล้วค่ะ
อืม
นะ
ครับผมก็คือรัก ดูแลตัวเองก่อนที่จะเกิดโรคดีกว่า
ดีกว่า ใช่ใช่ค่ะ
ไม่งั้นมันจะแบบสายเกินไปแล้ว
ใช่ดีๆแบบนี้ดีแล้วออกกำลังวิ่งได้นอนหลับได้ดีอย่างเงี้ยถือว่าดีแล้วค่ะ
อืม ก็คือแนะนำทุกช่วงอายุตั้งแต่20ขึ้นไปดีกว่า
ใช่
เริ่มดูแลสุขภาพกับตัวเองนิดนึง
ค่ะ ไม่ประมาทใช่แล้วก็ตรวจสุขภาพทุกปีค่ะ
ไม่ประมาท อืมก็คือถ้าสุขภาพเราดีเหมือนเราได้รางวัลที่หนึ่งเลย
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าไม่ว่าเราจะมีเงินมีเวลาแค่ไหนแต่ถ้าวันนี้นอนอยู่บนเตียงมีพยาบาลดีๆโรงพยาบาลดีๆคนดูแลล้อมรอบก็ไม่มีประโยชน์
อืม ใช่
เนาะเพราะนั้นก็เริ่มตั้งแต่วันนี้ค่ะ
เราก็คงไม่อยากนอนติดเตียงกันหรอก
ใช่ถูกต้องเพราะนั้นให้คำว่า longevity คือต้องมี health span
อืม
คู่กับ life span เพราะนั้นอายุยืนแต่วิ่งได้เดินได้เที่ยวเองได้อันนี้ดีที่สุดค่ะ
อืม ครับผม ก็คือสรุปได้เลยนะครับว่าสุขภาพยืนยาวไม่ใช่เรื่องของโชคหรือกรรมพันธุ์เลยแต่คือสิ่งที่เราสร้างได้ทุกวันเลยถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ฝ้ายมากๆเลยที่ให้ความรู้เรื่อง longevity เยอะเลยวันนี้
ยินดีค่ะ
คือเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะมองข้ามด้วยซ้ำก็คืออยากให้ทุกคนลองฟังแล้วลองไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันดูนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ฝ้ายมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ